มากันที่พี่แมนการินกันหน่อยดีกว่านะครับ
เออ
ก็ไปเผยสาเหตุนะทำศัลยกรรมนะที่เกาหลีนะพี่ตุ๊กกี้นะ
คือทุกคนคะตอนนี้นะในเรื่องราวการอย่าเรียกว่าเสริมหล่ออัพหล่อเลย
ครับ
บางคนบางท่านเนี่ยย้อนวัยเพื่องานเพื่อการ ส่วนคุณแมนการินเขาไม่ได้อยากเปลี่ยนโหงวเฮ้งเขานะ เพราะอย่างที่บอกเขาเป็นเรื่องราวของหมอดูทำนายตัวเลขต่างๆนานา
อืม
แต่บางสิ่งบางอย่างอ่ะมันเป็นเรื่องราวของการดูแลสุขภาพหน้า ทีนี้การเปลี่ยนแปลงเสร็จปุ๊บหล่อขึ้นเลยสิ
เออ
คุณภรรยาก็เลยมีฉันฉันชอบมาตรการหล่อของคุณชอบตรงไหนถามคุณแมนเชิญค่ะ
<laughs> เชิญครับพี่แมนครับ
เป็นยังไงบ้าง
ปีหกเก้าอยากจะเป็นดาราหน้าใหม่กับเขาบ้างนะครับ
ค่ะ เออ
บางทีแบบว่าภรรยาเห็นหรือน้องเกลเห็นก็บอกพี่แมนทำไมดูแก่จังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอาโอเคนั้นปรับให้หน่อยนึงก็ได้นะครับ ก็เลยแบบไปปรึกษาหมอที่เกาหลีมาโอ้โหตอนแรกก็คิดว่าน้อยที่ไหนได้ก็แทบจะทั้งหัวแล้วครับตอนนี้
ค่ะ
ตานิดจมูกหน่อยร้อยไหม
เออ
Endotine อะไรเงี้ยกรุบกรุบกิบกิบ
เออ คือจุดเริ่มต้นมาจากภรรยาทักเหรอคะ หรือ
เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้หน้าเราเริ่มไม่ค่อยมีออร่าหรือมีราศีเท่าไหร่
อืม
ความหย่อนคล้อยตามวัยด้วยแล้วก็เรื่องของโหงวเฮ้งนิดนึง
อืม ค่ะเออ
เฮ้ยเอาจริงป่ะผมยังไม่ได้ใครเห็นหน้าผมเลย ผมว่าขออีกสักประมาณสองอาทิตย์
ที่เขาทัก เปิดหน้ามาแล้วแบบ เฮ้ย มันเข้าที่ภรรยานี่คือยังไงคะ
โอ้โหก็เหมือนได้สามีใหม่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ดีกับเรา
เหมือน <chuckles> อา
ไหนๆเราออกกำลังกายร่างทองแล้วหน้าก็ต้องแบบดูตาดีตามไปด้วย
พอหล่อแล้วคุณภรรยาก็แบบเอ้ยฉันดีใจฉันเหมือนได้สามีใหม
เอ่ อพี่กี้กับพี่บู้มีโปรเจกต์ไปเกาหลีไหม
<laughs> ไปแต่ว่าพี่ไปหาซอยไหนที่ไม่ได้ไปไปดื่ม
อ๋อไปดื่มดีกว่า
<laughs> ไปไหนที่แบบไปไปไม่ได้ไปซ้ำจะชอบมากเออ
เออเป็นแนวนั้นไปแล้วนะครับ
เออ